สวัสดีวัยรุ่นวันนี้ มีวันนี้รับของหนึ่งชิ้น ลูกค้าส่งมาจาก หาดใหญ่ ข้างในเป็น อ่ากล่องประกับข้างขวา sportster ลูกค้าเปิดรถไม่ได้ก็เลยส่ง อ่ากล่องวงจรมาให้เช็ค มา เดี๋ยวแกะกัน โอ้โหเนี่ยนะ นึกว่าส่งแว่นตามาให้ยังบะ มีอะไรแล้ว ปั๊บ ปั๊บ นึกว่าส่งแว่นตามาให้ โอ้โหเขาส่งแต่แผงมาไม่ได้ส่งมาทั้งกล่อง แหม เดี๋ยวเรา มาเช็คกัน เดี๋ยวเรามาเช็คกันจากการเช็คเบื้องต้นแผงวงจรสวิตช์ไฟประกับ เบื้องต้นเบื้องต้นเช็คเบื้องต้นนะเพราะว่า เราก็จะหาจุด ผมทำได้แค่หาจุดที่คาดว่ามันน่าจะมีปัญหา อ่าเบื้องต้นเราเช็ควงจร รั่วก่อน อ่าก็คือ อันนี้อ่าสวิตช์จะอยู่ท่านี้ อันนี้ก็จะเป็น off สวิตช์ off off run พอเรากดสวิตช์ on ปุ๊บมันก็จะตูดสวิตช์ก็จะปล่อยจาก off ตูดสวิตช์จะปล่อยจาก off แล้วก็มาแตะที่ on ตัวนี้ มันจะเป็นขั้วสองขั้วเห็นไหมสองฝั่ง นี่สองฝั่งเหมือนกันหมดทุกทุกสวิตช์อันนี้ off อันนี้ on นี่ผ่าหมากอันนี้สตาร์ทอันนี้ปิดไฟเลี้ยวอันนี้เปิดไฟเลี้ยวถึงเวลาที่ รถปิดอยู่ตูดตูดตูดสวิตช์อะหน้า contact มันก็จะมาแตะที่ off ทำให้วงจรล่างกับบนเนี่ยชนกันว่าเออนี่คือ off พอเรากด on ปุ๊บมันก็จะปล่อยจากอันเนี้ยตูดมันก็จะจากกันออกมามันก็จากออกมาแล้วหน้า contact ของ on ก็จะมาแตะตรงนี้แทนปั๊บอ่า ไอชิปวงจรเนี่ยตัวเนี้ยคือ ชิปวงจรที่ คอยควบคุม ว่าเรากดอะไรอยู่แล้วมันไปสั่งการโมดูลสั่งกล่องพอกดนี้ปุ๊บมันก็จะจับได้ว่าอ่าเรานี่กด on มันก็จะส่งสัญญาณไปกล่องไปโมดูลก็รถจะทำงานปั๊บ พอ อ่าเรากด ตัวนี้หน้า contact มันก็จะมาแตะที่สตาร์ทตุ้ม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 รถติดขึ้นมาปุ๊บขี่ไปแล้ว ตูดไฟเลี้ยวมันจะแตะอยู่ที่ปิดพอเรากดไฟเลี้ยวมันก็จะมาแตะข้างนี้มันก็จะคือเปิดปั๊บพอแตะอีกทีมันก็จะเป็นปิดปั๊บ อันนี้ก็จะเป็นไฟผ่าหมากเวลาเรากดหน้า contact มันจะมาแตะเหมือนกันคราวนี้เราจะมาเช็ครั่วก่อนเบื้องต้น เช็คด้วยกัน เช็คหาขั้วอันนี้มันจะมีขั้วบวกของมันอยู่นี่ไฟเข้า อ่านี่ไฟ อ่าแสดงว่าไฟมันมาถึงสวิตช์ มาถึงสวิตช์อยู่มาเลี้ยงอยู่วงจรยังไม่ขาดอันนี้ก็มาดูสวิตช์แต่ละตัว สวิตช์แต่ละตัวว่าอันไหนมัน ก็คือหลักการก็คือไฟอ่ะเวลาที่เปิดเวลาเปิดปุ๊บแบบไฟอ่ะมันจะมารอทุกตัวเลยมันจะมีสายไฟที่มารอที่สวิตช์ทุกตัวแต่อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีเพราะว่าเรายังไม่เรายังไม่ได้กด เราต้องหาก่อน อ่าตัวล่างตัวล่างเส้นไฟจะอยู่ฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งเนี้ยเหมือนกัน อันนี้คู่ on off on off อ่า on off เส้นไฟจะอยู่ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง ตามมากับสตาร์ท ไม่มี อ่าผ่าหมากกับสตาร์ทเส้นไฟจะอยู่ข้างบนเส้นไฟอยู่ข้างบนคราวนี้ถ้าเราจี้เส้นไฟสวิตช์ไหนก็ได้สวิตช์หนึ่งแล้วจี้ทุกตัวมันต้องติดกันทุกตัวเพราะไฟมันเลี้ยงพร้อมกัน นี่เราก็จะจิ้มที่ผ่าหมากทิ้งไว้ แล้วก็จิ้มตัวอื่นอันนี้อยู่อันนี้อันนี้คู่ล่าง อันนี้มี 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 อ่าแสดงว่า วงจรเส้นไฟ มันมาถึงสวิตช์ทุกตัวแต่เวลา คือคันนี้ มันเปิด on ไม่ได้เท่ากับว่าเวลานั่นน่ะไฟอ่ะเขาเช็คแล้วว่าไฟมันมารอที่สวิตช์ทุกตัวแต่พอเรากดปุ๊บไฟจากจาก ล่างมันไม่กระโดดไปบนวงจรมันก็เลยไม่ไม่ทำงาน คราวนี้เรามาเช็คค่าโอห์ม เรามาเช็คค่าโอห์มแต่ละตัวกัน อ่าตัวล่างก่อนอ่าค่าโอห์มตัวล่างดู อ่าแดงอยู่ซ้ายนะ แดงอยู่ซ้าย ดำอยู่ขวา แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวา แดงบน อ่าค่าโอห์ม ถ้าแดงซ้ายดำขวาค่าโอห์มอยู่ร้อยหกอ่าคราวนี้เราจะสลับ ดำขวาแดงซ้ายมั่ง ดำขวาแดงซ้ายค่าโอห์มอยู่สี่สิบห้าอ่าคราวนี้มาดูปุ่มที่สอง แดงซ้ายดำขวาก่อน อ่าค่าโอห์มอยู่เก้าสิบกว่าเกือบร้อย อ่าคราวนี้สลับเป็นดำซ้ายแดงขวา อ่าค่าโอห์มอยู่สี่สิบห้าค่ามันจะไล่เลี่ยเท่ากันไม่หนีกันมากเท่าไหร่ อ่าคราวนี้ต่อไปเป็นสวิตช์สตาร์ทอ่าดำอยู่อันนี้ดำอยู่บนนะแดงอยู่ล่าง อ่าค่าโอห์มร้อยห้าแสดงว่าตัวมันยังทำงานอยู่ ตัวสวิตช์อื่นทำงานอยู่ อ่าคราวนี้แดงอยู่บนบ้างดำอยู่ล่างอ่าค่าโอห์มสี่สิบห้าร้อยห้าสี่สิบห้ามันก็จะไล่เลี่ยเท่ากันกับตัวล่าง อ่าคราวนี้ดูอ่าผ่าหมาก ผ่าหมาก อ่าค่าโอห์มอยู่ร้อยสิบ อ่าคราวนี้แดงอยู่บนบ้าง อ่าค่าโอห์มอยู่สี่สิบห้าซึ่งไล่เลี่ยเท่ากันเกือบหมดอ่าคราวนี้มาดูสวิตช์ off สวิตช์ off ดำอยู่บนแดงอยู่ล่าง อ๋อตรงนี้มันสลับกันเพราะว่าอันนี้ขั้วบวกอยู่บนอันนี้ขั้วบวกอยู่ล่าง เราก็ต้อง แดงอยู่บนดำอยู่ล่างมันก็จะเก้าสิบกว่าเกือบร้อย สลับแดงอยู่ล่างดำอยู่บน มันก็เหลือสี่สิบสี่สี่สิบห้า ไล่เรียกกันเท่ากันหมดอ่าคราวนี้มาดูสวิตช์ on สวิตช์ on อ่าเริ่มต้นจากแดงอยู่บนดำอยู่ล่างแดงบนดำล่าง อ่าขึ้นไหมเนี่ย อ่าอันนี้ค่าโอห์มไม่ขึ้น อันนี้ดำอยู่บนแดงอยู่ล่างมั่ง หรือค่าโอห์มแค่สิบสี่จุดแปด อ่าอันนี้ดำดำอยู่บนแดงอยู่ล่างนะ ค่าโอห์มสิบสี่จุดแปดเข้ามาดูปุ่มปุ่ม on ปุ่ม off ดำอยู่บนแดงอยู่ล่างปุ่ม off ค่าโอห์มสี่สิบห้า อ่าสลับแดงอยู่บนดำอยู่ล่าง ค่าโอห์มเก้าสิบกว่าเกือบร้อยอ่ามาปุ่มล่างปุ่ม on แดงอยู่บนดำอยู่ล่างปุ่ม on กลับไม่มีค่าโอห์มเลย เบื้องต้น ความ น่าจะเป็นและความเป็นไปได้สูงที่ ว่า ปุ่ม on เนี่ยมันน่าจะมีวงจรตัววงจรมันน่าจะมีปัญหา เพราะปุ่มอื่นค่าโอห์มร้อยเก้าเก้าสิบ up หมดเก้าสิบร้อยเก้าสิบร้อยกับสี่ห้าเก้าสิบร้อยกับสี่ห้าเกือบทุกปุ่มยกเว้นปุ่ม on ปุ่มเดียว ซึ่งมันก็จะตรงกับที่เจ้าของบอกว่า อ่าไฟกันขโมยยังทำงานอยู่เวลาไม่เอากุญแจมาไปไปขยับรถเนี่ยการขโมยยังร้องอยู่แสดงว่าระบบรถทำงานแต่พอ อ่าเอากุญแจมาเปิดปรากฏ on ปุ๊บไฟไม่มาเลยก็เท่ากับว่า off อ่ะมันยังจับสัญญาณได้ว่าเราเปิด off อยู่พอเราเปิด on ปุ๊บ ปุ่ม on เนี่ยที่ว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยค่าโอห์มเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาอยู่มันเลยไม่เปิด on รถก็เลยไม่ติดคราวนี้ ก็ต้องไป ผมก็ต้องไปพึ่งพี่ใหญ่ผมให้เขาตรวจเช็คอย่างละเอียดภายในวงจรเนี่ยทุกจุดเล็กจุดน้อยพวกนี้แล้วก็ภาวนาภาวนาจุดธูปบูชาสามดอกนะโมสามจบ ภาวนาอย่าให้ไอ้ตัวเนี้ย มันเสียตัวอื่นไม่ใช่ประเด็นตัวอื่นเปลี่ยนได้ ตัวอื่นซ่อมได้หมดบอกเลยตัวอื่นเนี่ยถ้ามันเสียมันช็อตมันยังมีอะไรแต่ตัวนี้คือชิปวงจรที่มันมาจากโรงงานเป็น เป็นชิปวงจรเป็นสมองของมันเลยเหมือนคอมพิวเตอร์ที่มันจะมีชิปมี ROM มีแรมอะไรของมันเนี่ยเรียกไปดูเนี่ยถ้าตัวนี้เสียทิ้งซื้อใหม่อย่างเดียว ถ้าไม่ซื้อใหม่ก็ต้องโทรหาโรงงานที่มันผลิตแผงวงจรตัวนี้ขอตัวนี้มาเพราะตัวนี้มันไม่มีขายตามท้องตลาด เพราะมันต้อง ใส่ข้อมูลจากโรงงานตอนผลิตเท่านั้นไม่มีขาย นี่แหละ ภาวนาอย่าให้ตัวนี้มันเสียมันก็จะเหมือนกับกล่องรถนั่นแหละต่อให้เราไปซื้อในท้องตลาดแต่มันไม่มีข้อมูลมันมีแต่ตัวนี้เปล่าๆมันไม่มีข้อมูลว่าต้องมาใช้กับแผงตัวนี้ เหมือนกล่องรถ อี ซี กล่อง อี ซี เอ็ม อ่ะ เวลากล่องรถเสียถ้าเราไปซื้อกล่องมามันก็เป็นกล่องเปล่ามาใส่รถไม่ได้เราก็ต้องไปให้ศูนย์มันแปะข้อมูลใส่อย่างนั้นแหละประมาณนั้น ไปเดี๋ยวเราไปหาพี่ใหญ่เรากันให้เขาเช็ค ละเอียดอีกทีนึงแต่เบื้องต้นผมเช็คแล้ว สวิตช์ on น่าจะมีปัญหา ไปเดี๋ยวเรามาดู ตอนต่อไป แจ๋ว